สวัสดีค่ะ ย่าจะพาชมดอกบานชื่นนะคะ ดอกบานชื่นปลูกไว้ที่นา กำลังออกดอกสวยเลยค่ะ ไปถ่ายให้พี่ๆน้องๆชมนะคะ สวยไหมคะ ใส่กระถาง ใส่กระถางไว้หน้าบ้าน หน้าเถียงนา ชอบมากเลยค่ะ ดอกมันสวย มันก็ได้ชมหลายวัน เป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วค่ะ เป็นเดือนเดือนนะคะ ชมนานดอกนี้ อันนี้ก็แถวหน้าบ้าน แถวหน้าเถียงนา ลงดอกไม้ไว้ แต่ว่าไม่มีปัญญาทำความสะอาด นี้ เดี๋ยวแห้งแล้วก็จะเก็บเกี่ยวพันธุ์ไว้ปลูกหน้าหนาว สวยไหมคะ ดาวเรือง บานชื่นดาวเรือง อันนี้ก็เพาะทองอุไรไว้หลายกระถางค่ะ สี่กระถาง เดี๋ยวปลูกชมดอก อันนี้ดอกนี้ปลูกก่อน รุ่นที่อยู่ในกระถาง เดี๋ยวก็เก็บพันธุ์ได้แล้วค่ะ นี่ดาวเรือง ดาวเรือง เดี๋ยวเก็บพันธุ์ขยายปลูกให้เยอะๆ สวยๆเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเลยไม่ได้ลงคลิปค่ะ นี่ลองลงดูไว้ลูกหลานดู ไม่ได้หวังอะไรมากมาย อยากมีเพื่อน เก็บไว้ดูให้ลูกหลานไว้ดูว่าย่าถ่ายอะไร ถ่ายดอกไม้ไว้ให้เด็กๆชม สวยไหมคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย